เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
หยุดอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ถ้าคุณคิดว่าข่าวนี้จบแล้ว คุณคิดผิดมหันต์ จากที่คิดว่าน้องหลับสบาย ตอนนี้กลายเป็นตายปริศนาไปซะแล้วครับพี่น้อง ผลตรวจเลือดโผล่ เจอไซยาไนด์เต็มคาราเบล พ่อแม่สั่งเบรกงานเผา ยึดร่างลูกคืนด่วน งานนี้ไม่ใช่แค่ป่วย แต่มันคือเงื่อนงำระดับประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มาล้อมวงเข้ามา วันนี้ผมนั่งไม่ติดเก้าอี้จริงๆครับคุณผู้ฟัง ข้าวมื้อเย็นแทบกลืนไม่ลง เพราะข่าวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันไม่ใช่ข่าวอุบัติเหตุธรรมดา แต่มันคือหนังระทึกขวัญในชีวิตจริงของคนวงการสื่อ เรื่องของน้องณัฐพงศ์ผู้ประกาศข่าวภาคสนามช่องแปดของเราเนี่ยแหละ ย้อนความกันนิดนึงฮะ เมื่อวานเราคุยกันเรื่องพักผ่อนน้อย เราคุยกันเรื่องงานหนักจนตัวตาย เราคุยกันเรื่องไหลตายใช่ไหมครับ ภาพที่ทุกคนเห็นคือความเศร้าสลด น้องทำงานหนัก เลิกงานตีสอง กลับบ้านไปนอน แล้วไม่ตื่น ใครฟังก็จุกอก ใครฟังก็น้ำตาซึม สงสารคนขยันที่ต้องมาจากไปก่อนวัยอันควร แต่เดี๋ยวก่อนครับ บ่ายวันนี้โลกกลับตาลปัตรทันทีครับคุณผู้ชม ท้องฟ้าวิปริตทันที เพจดังอย่างดาวแปดแฉก โพสต์ตูมเดียว สะเทือนไปทั้งบาง ข้อความสั้นๆ แต่มันกระแทกหน้าพวกเราจนหงายหลัง เขาบอกว่าผลชันสูตรเบื้องต้น ย้ำนะครับว่าเบื้องต้น เจอไซยาไนด์ในร่างกาย เฮ้ย ไซยาไนด์นะเว้ย ไม่ใช่น้ำตาลทราย คุณผู้ฟังครับ ตั้งสติแล้วฟังผมชัดๆนะ ไซยาไนด์มันเข้าไปทำอะไรในตัวนักข่าว น้องณัฐพงศ์ไปกินมันตอนไหน หรือใครเอามันมายัดใส่ปากน้อง นี่แหละครับคือคำถามที่ทำเอาขนหัวลุกไปทั้งตัว ไซยาไนด์มัจจุราชไร้สี ไร้กลิ่น ไอสารตัวนี้เนี่ย เราได้ยินชื่อมันบ่อยๆ ในคดีฆาตกรรมอำมหิตใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ของที่เดินไปซื้อเซเว่นหน้าปากซอยได้นะคุณ มันเป็นสารพิษควบคุมระดับเข้มงวด ออกฤทธิ์เร็ว ชนิดที่ว่าหายใจเข้าปอดไม่กี่เฮือก หัวใจก็วาย ปอดก็หยุดทำงาน ร่างกายขาดออกซิเจนฉับพลัน ป๊อก ร่วงเหมือนใบไม้ร่วง แทบไม่มีโอกาสได้ร้องขอชีวิต แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ ประเด็นคือพ่อแม่ของน้องถึงกับต้องทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือการอายัดศพลูกชายตัวเอง คุณลองนึกภาพตามผมนะ งานศพเตรียมแล้ว ดอกไม้จัดแล้ว แขกเหรื่อมาแล้ว แต่จู่ๆต้องบอกว่า หยุด ห้ามเผา หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่จะแตกสลายแค่ไหน แต่ท่านต้องทำครับ เพราะถ้าเผาไปปุ๊บ หลักฐานทุกอย่างคือเป็นเถ้าถ่านทันที ความจริงจะหายวับไปกับกองไฟ งานนี้ผมบอกเลยว่า กลิ่นตุตุมันโชยมาแรงมาก จากตอนแรกที่หมอสันนิษฐานหน้างานว่า หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน หรือที่เราเรียกกันบ้านๆว่า ไหลตาย ซึ่งมันก็ make sense สำหรับคนทำงานตีสองตีสามใช่ไหมครับ แต่วันนี้พอมีคำว่าสารพิษเข้ามาเกี่ยวข้อง สมการมันเปลี่ยน โจทย์มันยากขึ้น ลองวิเคราะห์กันเล่น ๆ แบบคนขี้สงสัยนะ ไซยาไนด์มันจะมาจากไหนได้บ้าง โรงงานอุตสาหกรรม น้องทำงานข่าว ไม่ได้ทำงานโรงงานชุบโลหะ ตัดทิ้งไปได้เลย ปนเปื้อนในอาหารหรือน้ำ อันนี้น่าคิด แต่มันจะปนเปื้อนยังไงให้โดนคนเดียว กินข้าวแกงถุงเดียวกัน เพื่อนไม่เป็นไร แต่น้องร่วง ถูกวางยา เออ ข้อนี้แหละ ที่ผมไม่อยากจะพูด แต่มันอดคิดไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ฟัง มันบังเอิญไปไหม เลิกงานตีสองกลับบ้านนอน เช้ามาเจอศพในชุดทำงาน แสดงว่าน้องถึงบ้านปุ๊บ อาจจะกินอะไรสักอย่าง ดื่มน้ำสักแก้ว หรือกินยาบำรุงอะไรเข้าไป แล้วก็ล้มลงตรงนั้นเลยหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นไซยาไนด์จริง มันไม่มีเวลาให้คุณไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดนอน ห่มผ้าสวดมนต์ก่อนนอนหรอกครับ มันเล่นงานคุณในไม่กี่นาที นี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ความสยอง เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแล้วครับ มันกำลังจะกลายเป็นคดีปริศนาที่สังคมต้องช่วยกันขุดคุ้ย ใครอยู่กับน้องคนสุดท้าย ระหว่างทางกลับบ้าน แวะไหนไหม ซื้อน้ำร้านไหนกิน หรือมีใครหวังดีประสงค์ร้าย ยื่นอะไรให้น้องกินก่อนกลับบ้าน คุณผู้ฟังคิดว่าไง ไหลตายหรือถูกทำให้ตาย อย่าเพิ่งด่วนสรุป แต่จงตั้งข้อสงสัยไว้ให้หนัก เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และวันนี้เราเพิ่งจะเห็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น เดี๋ยว part หน้าผมจะพาไปแกะรอยไทม์ไลน์คืนเกิดเหตุ แบบนาทีต่อนาที ดูซิว่ามัจจุราชมันแทรกตัวเข้ามาในช่วงเวลาไหนกันแน่
เอาละครับ มาไล่เรียงไทม์ไลน์กันชัดๆ ให้เห็นภาพเหมือนไปยืนอยู่ในเหตุการณ์
ข้อมูลระบุชัดเจนครับ น้องณัฐพงษ์เลิกงานจัดรายการข่าว คุยข่าวเช้ากับคุณไอซ์สารวัตรตอนประมาณตีสองตีสองนะครับคุณผู้ฟัง เวลาที่ผีตากผ้าอ้อม เวลาที่พวกเรานอนน้ำลายยืดกันหมดแล้ว แต่น้องเพิ่งจะได้เลิกงาน จุดที่หนึ่งออกจากออฟฟิศ คืนนั้นเพื่อนร่วมงานบอกว่าน้องยังร่าเริง ยังยิ้ม ยังหัวเราะ ไม่มีวี่แววของคนป่วยหนัก หรือคนอมทุกข์เลยสักนิดเดียว คนจะฆ่าตัวตายกินยาพิษเนี่ยมันต้องมีสัญญาณเตือนบ้างสิ หน้าเศร้า เก็บตัวหรือสั่งเสีย แต่นี่ไม่มีเลย แสดงว่าถ้าเป็นการได้รับสารพิษมันต้องเป็นแบบไม่รู้ตัวหรืออุบัติเหตุเท่านั้น จุดที่สองการเดินทางกลับบ้าน บ้านน้องอยู่ที่บางกรวย นนทบุรี ขับรถดึกๆ ถนนโล่งๆ แป๊บเดียวถึง คำถามคือระหว่างทางแวะไหนไหม แวะเซเว่น แวะปั๊ม หรือมีนัดเจอใครกลางทาง ตรงนี้ตำรวจต้องไปไล่กล้องวงจรปิดมาให้ครบทุกตัว เพราะถ้ามีภาพน้องถือขวดน้ำหรือถุงขนมแปลกๆเข้าบ้าน นั่นแหละคือหลักฐานชิ้นเอก จุดที่สาม ถึงห้องนอน จุดจบปริศนา ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนเช้าที่คนไปพบศพ น้องยังใส่ชุดทำงานอยู่ คุณลองจินตนาการดู คนเราทำงานมาทั้งวัน เหนื่อยจะตายชัก กลับถึงบ้านตีสองตีสาม สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไร ถอดรองเท้า ถอดเสื้อ อาบน้ำ หรืออย่างน้อยต้องเปลี่ยนชุดนอนให้สบายตัวใช่ไหม แต่นี่ไม่ สภาพศพฟ้องว่าน้องกลับถึงห้องปุ๊บ อาจจะแค่นั่งพัก ดื่มน้ำ หรือทำอะไรสักอย่างเพียงชั่ววูบ แล้วก็วูบดับไปเลย มันสอดคล้องกับฤทธิ์ของไซยาไนด์อย่างน่าขนลุกครับ สารนรกตัวนี้ถ้าโดนเข้าไปในปริมาณที่เข้มข้นพอ มันไม่รอให้คุณไปหยิบผ้าเช็ดตัวหรอกครับ มันปิดสวิตช์หัวใจคุณเดี๋ยวนั้น อาการเริ่มแรกคือแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หน้ามืด ชักเกร็ง แล้วก็จบ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ มันเข้าไปทางไหน ทางปาก การกินหรือดื่ม เป็นไปได้มากที่สุดครับ น้ำในตู้เย็น ยาบำรุงร่างกาย อาหารเสริม หรือของกินที่ติดมือกลับมาจากที่ทำงาน คิดเล่นๆ แบบโคนัน ถ้ามีคนวางยา คนนั้นต้องรู้กิจวัตรน้องดีมาก ว่ากลับถึงห้องต้องกินขวดนี้ ต้องกินยานี้ การสูดดม ยากครับ เว้นแต่จะมีใครรมแก๊สในห้อง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น คนเข้าไปเจอศพ ต้องได้กลิ่นหรือโดนไปด้วยแล้ว การสัมผัส ถ้าเป็นไซยาไนด์แบบสัมผัส ต้องเข้มข้นมาก และใช้เวลานานกว่าจะซึมเข้ากระแสเลือดจนตาย ข้อนี้ตัดไปก่อน ความน่ากลัวคือความไวของมัน ถ้ามันเป็นภาวะไหลตาย หรือหัวใจวายจากความเครียด ร่างกายมักจะมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้บ้าง เช่นเจ็บหน้าอกบ่อยๆ วูบบ่อยๆ แต่นี่คนรอบข้างยืนยันว่าน้องแข็งแรงดี ตรวจสุขภาพประจำปีก็อาจจะปกติ แล้วอยู่ดีๆ หัวใจจะหยุดเต้นในชุดทำงานเลยเหรอ มันดูบังเอิญเกินไปจนน่าสงสัย แล้วมือที่มองไม่เห็นล่ะ ผมไม่ได้จะชี้เป้าว่ามีคนทำนะครับ แต่ในทางสืบสวนเราตัดประเด็นนี้ทิ้งไม่ได้ วงการข่าวมีศัตรูไหม ไปทำข่าวขัดผลประโยชน์ใครหรือเปล่า หรือเรื่องส่วนตัว เรื่องชู้สาว เรื่องเงินเงินทองทอง ไซยาไนด์ไม่ใช่ของหาง่าย ถ้ามันมาอยู่ในห้องนอนนักข่าวได้ มันต้องมีผู้นำพาเข้ามา แล้วถ้าคนคนนั้นเป็นคนใกล้ตัว หรือเป็นคนที่น้องไว้ใจ โอ้ย แค่คิดก็สยองแล้วครับคุณผู้ฟัง ความจริงในห้องนอนคืนนั้น มีแค่น้องณัฐพงศ์กับฆาตกรเงียบเท่านั้นที่รู้ แต่น่าเสียดายครับ น้องลุกขึ้นมาบอกเราไม่ได้ สิ่งเดียวที่จะพูดแทนน้องได้คือ นิติวิทยาศาสตร์ที่เราต้องรอกันอย่างใจจดใจจ่อ ผมถามคำเดียวครับ คุณยังเชื่อว่าเป็นไหลตายอยู่ไหม หรือในใจลึกๆ เริ่มคิดเหมือนผมแล้วว่า งานนี้มีคนจัดฉากหรือวางงาน เดี๋ยว part ต่อไปผมจะพาไปดูปฏิกิริยาของสังคม และระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังถล่มวงการสื่อมวลชนครับ
ตอนนี้โลกโซเชียลไม่ได้แค่ร้อนครับ แต่มันกำลังลุกเป็นไฟ ทันทีที่ข่าวเรื่องไซยาไนด์หลุดออกมา คอมเมนต์ในเพจข่าวนี่ไหมเป็นน้ำตกเลย มีสองอารมณ์ที่ตีกันยุ่งไปหมดครับ ความเศร้าสงสารครอบครัว สงสารคนหนุ่มไฟแรง อายุแค่ สามสิบห้า ปีกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังรุ่งโรจน์กลับต้องมาจบชีวิตแบบงงๆ ความโกรธแค้น ถ้ามีคนทำจริง <laughs> มึงมันใจหมามากอ่ะ ขออภัยที่ต้องใช้คำนี้แต่มันอดไม่ได้จริงๆครับ คนวงการข่าวออกมาเคลื่อนไหวกันพรึบ คุณพุทโธอภิวัน พิธีกรข่าวฝีปากกล้า ลูกพี่เก่าของน้อง ก็ออกมาโพสต์แบบใจหายวาบครับ เมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลย คำนี้มันเจ็บจี๊ดครับ คนเราเพิ่งคุยกัน เพิ่งเห็นหน้ากัน ไม่คิดว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนฝูงพี่น้องในวงการต่างออกมาโพสต์รูปคู่ โพสต์ความทรงจำดีๆ แต่นัยยะที่ซ่อนอยู่ในโพสต์เหล่านั้นคือ ความหวาดระแวง เพราะถ้านักข่าวภาคสนามที่ต้องระวังตัวแจ๋ตลอดเวลา ยังโดนเล่นงานได้ถึงในห้องนอน แล้วใครจะปลอดภัย และมันก็ลามไปถึงประเด็นระบบการทำงานครับ มีคอมเมนต์หนึ่งผมอ่านแล้วสะดุดกึก เขาบอกว่า ทำงานเลิกตีสองสุขภาพพังยับเยิน พอตายไปบริษัทหาคนใหม่มาแทน แต่พ่อแม่หาลูกใหม่ไม่ได้ จุกครับ ประโยคนี้มันตบหน้าวงการสื่อฉาดใหญ่ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งครับ นักข่าวทำงานหนักเหมือนวัวเหมือนควาย เปรียบเทียบนะครับ กินไม่เป็นเวลา นอนไม่เป็นเวลา ความเครียดสูง พอเกิดเรื่องแบบนี้ ตอนแรกทุกคนเลยปักใจเชื่อไงว่าไหลตาย เพราะภาพจำคือนักข่าวเท่ากับพักผ่อนน้อย เท่ากับตายไว แต่มันไม่ใช่ไง รอบนี้มันมีไซยาไนด์เข้ามาเอี่ยว คำถามจากทางบ้านเริ่มเปลี่ยนทิศทาง ว่าบริษัทมีการตรวจสุขภาพพนักงานจริงจังแค่ไหน ความปลอดภัยในชีวิตนักข่าวอยู่ตรงไหน หรือว่าการที่น้องตายเพราะไปรู้ความลับอะไรของใครมาจากการทำข่าว อันนี้น่าคิดมากครับ น้องณัฐพงษ์เป็นนักข่าวภาคสนาม ต้องลงพื้นที่ ต้องเจอแหล่งข่าว ต้องขุดคุย เป็นไปได้ไหมว่าไปเหยียบตาปลาใครเข้า หรือไปรู้เห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น การวางยาด้วยไซยาไนด์มันดูมืออาชีพเกินกว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวไก่กา มันดูเหมือนการเก็บกวาดให้พ้นทาง หรือปิดปากซะมากกว่า หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ตอนนี้คงเหมือนตายทั้งเป็น ลูกชายที่เป็นเสาหลัก เป็นความหวัง กลับบ้านมาในสภาพร่างไร้วิญญาณ แถมยังต้องมาเจอกับข่าวลือ ข่าวเสี้ยม ข่าวปั่นในโซเชียลอีก ผมอยากฝากถึงชาวเน็ตนิดนึงครับ จะพิมพ์อะไรนึกถึงใจพ่อแม่เขาบ้าง อย่าเพิ่งไปกล่าวหาผู้ตาย อย่าเพิ่งไปสร้างนิยายน้ำเน่าว่าน้องไปทำอะไรไม่ดีมาถึงโดนเก็บ ให้เกียรติคนตาย ให้เกียรติครอบครัวเขาด้วยครับ แต่สิ่งที่สังคมช่วยกันทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือ การดันแฮชแท็กครับ แฮชแท็กหาความจริงณัฐพงษ์ต้องอย่าให้เงียบครับ ต้องกดดันให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้ไวที่สุด ต้องกดดันให้สถาบันนิติเวชตรวจให้ละเอียดทุกอนู อย่าให้เรื่องนี้กลายเป็นไฟไหม้ฟาง อย่าได้ตายฟรีเหมือนหลายเคสที่ผ่านมา คุณผู้ฟังครับ คุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบสวยไหมฮะ หรือจะจบแบบปริศนาดำมืดที่หาคนผิดไม่ได้ แรงกระเพื่อมในโซเชียลวันนี้จะเป็นแรงส่งให้ความจริงปรากฏ หรือจะเป็นแค่คลื่นกระทบฝั่งแล้วหายไป อยู่ที่พวกเราทุกคนครับ ที่ต้องช่วยกันจับตาดู
เอาละครับมาถึงตรงนี้ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ แต่เป็นการรอที่ทรมานหัวใจที่สุดครับ ร่างของน้องอยู่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ที่นี่คือด่านสุดท้ายที่จะไขความลับจากศพ หมอจะต้องผ่า ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจชิ้นเนื้อตับไตไส้พุง เพื่อหาปริมาณของไซยาไนด์ที่แท้จริงทำไมปริมาณถึงสำคัญ เพราะปริมาณจะบอกเจตนาได้ครับ ถ้าเจอนิดเดียวอาจจะปนเปื้อนโดยอุบัติเหตุ ซึ่งยากมาก แต่ถ้าเจอในปริมาณโอเวอร์โดสหรือสูงปรี๊ดฟันธงได้เลยครับว่าจงใจแน่นอน ไม่ว่าจะจงใจกินเอง หรือจงใจถูกป้อน ระหว่างที่รอผล สองถึงสาม วันนี้ตำรวจต้องทำงานแข่งกับเวลา ยึดมือถือน้องมาตรวจสอบเดี๋ยวนี้ แชทสุดท้ายคุยกับใคร โอนเงินให้ใคร มีใครข่มขู่ไหม ตรวจห้องพักแบบปูพรม แก้วน้ำ ขวดน้ำ ซองยา ขยะในถัง ต้องเก็บไปตรวจ ดี เอ็น เอ แฝงให้หมด สอบปากคำคนใกล้ชิดทุกคน เพื่อนร่วมงาน แฟนถ้ามี ญาติพี่น้อง ใครมีพิรุธ ใครพูดไม่ตรงกัน เดี๋ยวรู้เลย กรณีศึกษา บทเรียนจากคดีดังในอดีต เราเคยเห็นคดีแอมไซยาไนด์มาแล้วใช่ไหมครับ คดีนั้นสอนให้เรารู้ว่าฆาตกรอาจจะมาในคราบของคนใจดี คนชวนทำบุญ หรือเพื่อนสนิท และสอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน คดีน้องณัฐพงษ์อาจจะไม่มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้น หรืออาจจะซับซ้อนกว่านั้นก็ได้ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ กลัวว่าเรื่องจะเงียบ กลัวว่าพอผลออกมาแล้วกลายเป็นประเด็นที่แตะต้องไม่ได้ หรือไม่มีหลักฐานสาวถึงตัวคนทำ แล้วสุดท้ายก็ลงบันทึกประจำวันว่าเสียชีวิตผิดธรรมชาติแล้วจบกันไป ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ได้ ชีวิตคนทั้งคน ชีวิตนักข่าวที่ทำประโยชน์ให้สังคมจะมาตายฟรีแบบไร้คำอธิบายไม่ได้ ทางช่องแปดต้นสังกัดเองก็ต้องสู้นะครับ ต้องเกาะติดเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดอย่าปล่อยให้ลูกน้องตัวเองตายเปล่า ใช้สื่อในมือใช้พลังที่มี ตามล่าหาความจริงมาคืนให้ครอบครัวเขาให้ได้ นี่คือบทพิสูจน์ความจริงใจขององค์กรด้วย สรุปสถานการณ์ล่าสุดก่อนจากกันวันนี้ พ่อแม่อายัดศพไม่เผาเด็ดขาด จนกว่าจะหายข้องใจ ผลตรวจเบื้องต้นเจอไซยาไนด์เปลี่ยนจากโรคหัวใจเป็นคดีเงื่อนงำ รอผลยืนยันทางการ สองถึงสาม วัน โซเชียลจับตาแฮชแท็กน้องณัฐพงษ์ทุกฝีก้าว สุดท้ายนี้ ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องณัฐพงษ์อีกครั้ง ไม่มีคำไหนจะปลอบประโลมความสูญเสียครั้งนี้ได้ นอกจากคำว่าความยุติธรรม ผมสัญญาครับว่า รายการของเราจะเกาะติดเรื่องนี้แบบกัดไม่ปล่อย มีอะไรคืบหน้า ผมจะรีบมารายงานทันที ไม่ให้คลาดสายตา คุณผู้ฟังครับ คืนนี้ก่อนนอนล็อกประตูบ้านให้ดี ดูน้ำดูท่าก่อนจะกิน เพราะภัยร้ายสมัยนี้มันมาเงียบกว่าที่คิดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สรุปและความเป็นจริงที่ต้องเจอต่อไปดีกว่า คำถามแรกที่ทุกคนอยากรู้ เราจะได้เงินคืนไหม บอกตรงๆแบบไม่ขายฝันนะครับ ยากแต่มีความหวัง ตามกฎหมายปปงทรัพย์สินที่ยึดมาได้จะตกเป็นของแผ่นดินครับ เอาเข้ารัฐ เอาไปพัฒนาประเทศ แต่กฎหมายใหม่ๆ เริ่มเปิดช่องให้ผู้เสียหาย หรือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เหยื่อฉ้อโกง สามารถยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์คืนได้ ใครที่เคยไปแจ้งความไว้ ใครที่มีหลักฐานว่าโอนเงินเข้าบัญชีม้าของเครือข่ายนี้ เตรียมเอกสารให้พร้อมครับ รอประกาศจากปปงแล้วรีบไปยื่นเรื่อง แม้จะไม่ได้คืนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยได้คืนบ้างก็ยังดีกว่าให้มันเอาไปเสวยสุขจริงไหม ดีกว่าให้มันเอาไปซื้อนาฬิกาให้เมียน้อยที่เขมรใส่ คำถามต่อมา พวกมันจะหยุดไหม ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยครับ ไม่หยุดหรอกครับ พวกนี้มันเหมือนแมลงสาบครับฆ่าตัวหนึ่งตายไป แต่อีกร้อยตัวยังซ่อนอยู่ในท่อ ยึดทรัพย์แค่นี้ขนหน้าแข้งเฉินจื้อ หรือก๊กฮานอาจจะร่วงไปกระจุกหนึ่งแต่มันไม่ถึงตายหรอกครับ อาณาจักรพวกมันใหญ่โตกว่านี้เยอะ แต่
มันจะทำงานยากขึ้นครับ พวกมันจะเริ่มระแวง จะไม่กล้าใช้ไทยเป็นที่ฟอกเงินง่าย ๆ อีกต่อไป ต้นทุนการทำชั่วจะสูงขึ้น และที่สำคัญลูกน้องระดับล่างๆ จะเริ่มฝ่อ เฮ้ย เจ้านายโดนยึดหมด แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย ขวัญเสียครับงานนี้ สิ่งที่ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่เป็นเรื่องศักดิ์ศรีครับ วันนี้ปปงไทยได้พิสูจน์แล้วว่า กฎหมายไทยยังมีเขี้ยวเล็บ ไม่ใช่เสือกระดาษ การกล้าชนกับกลุ่มทุนที่มี backup เป็นระดับผู้นำประเทศเพื่อนบ้าน มันต้องใช้ความกล้าหาญและไฟเขียวจากผู้ใหญ่ระดับสูงมากๆครับ ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานนี้ครับ พวกคุณโคตรเท่ และฝากถึงเพื่อนบ้านที่รักครับ กัมพูชา เลิกเถอะครับ เลิกเป็นฮับของโจรเถอะครับ ประเทศคุณมีทรัพยากรดีๆ มีคนเก่งๆ เยอะแยะ อย่าให้คนทั้งโลกเขามองว่าเป็นแค่รังโจรเลยครับ วันนี้ไทยเตือนด้วยกฎหมาย วันหน้าถ้ายังไม่หยุด อาจจะเจอมาตรการที่หนักกว่านี้ อย่าหาว่าพี่ไทยไม่เตือนนะจ๊ะ ส่วนพวกเราคนไทย สติครับพี่น้อง อย่าโลภ อย่ากลัว ถ้ามีเบอร์แปลกโทรมาขู่ หรือชวนไปลงทุนได้กำไรเวอร์วังอลังการ ให้ท่องไว้ในใจเลยว่า เฉินจื้อ มึงจะมาหลอกกูอีกแล้วเหรอ วางสายใส่แม่งเลย หรือด่ากลับไปกวนๆก็ได้ เอาให้มันเสียสุขภาพจิตเล่น วันนี้จบข่าวแบบสะใจ หมื่นล้านโดนยึด โจรหน้าซีดเขมรหน้าแตก นี่คือข่าวดีที่สุดในรอบปีครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ เปรี้ยง หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ